เตอร์ 3 นะครับ แล้วผมก็เก็บมาข้างครบแล้วตอนนี้ ทีมนี้ก็น่าจะได้ โอเค let's go chapter 3 มาแล้ว บอสมาแล้ว บอสมา บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว ผีเสื้อ เวรกรรมผีเสื้อมา ไม่เอาตัวตี ตัวลอยมาเลย โอ้ อะไรอะคอมมิวนิสต์ พูดไปแล้ว โอเคก็เฮีย เฮ้ย ไอ้จะมา มันตึงยังวะ ลอยบอสแตก easy มาแล้ว โดนแค่ตีหรืออะไรวะเมื่อกี้เดี๋ยวตาย โอ้ ลอย เอ้ บอกอะไรนะ บอกอะไรนะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านอ่ะเอาเวรกรรม เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะ โอเค โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ลองไปหา เล่น สักอย่างที่ไม่ใช่พวกนี้ เพราะผมสู้มันไม่ได้เลย มัน โหดเกินไป อะไรไม่รู้ แต่ พื้นหลัง พื้นหลังโคตรหนัก พื้นหลังเลย อุ้ย ขวาน ตอนที่แล้วไม่อัดเอาไว้ เจอไอ้แมวไอ้อาร์ต แต่ไม่ได้อัดเอาไว้ เราไม่เจอขวาน ได้ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ ทำได้ ตีแรง ไอ้โมนี่ กันตัง จะแพ้มึง ตัวอะไรตาย ไม่ตาย โอ้ มา ขวาน ขวานนะครับ เวรกรรม แล้ว ตีป้อมแล้ว ป้อมแล้ว มาแล้ว เลยเหลือ 94 ถึกจัง ถึกจัง โอเค เราควรทำยังไงดี เราควรดันมัน เราควรดันมัน ไม่ใช่ให้มันอยู่ข้างหน้า แต่ประเด็นคือตอนนี้มีกระต่ายแล้วก็หมาอากุมาแล้ว ปล่อยล้อเลย ต้องเสกยังไง ในตัวตีกัน ในตัวตีกัน แล้วก็ไอ้นี่ด้วย โอโน โอ้ย โอ้โห อู้ฟู bro อู้ฟู bro เอ้ย กระเด็น กระเด็นไปรอบหนึ่ง โอ้ โลแตก โลแตก ถ้ามันไม่ โอ้ย อะไรวะน่ะ แทงกูตาย กูกินโด โอ้โหยังไม่ตายอีกโอ้ย รอไปดิเวลา มันกันชะลอเหรอวะนะ ดีใจ โบ อ๋อไม่ได้กันโลมกันเลยโลมกันชะลอ แล้วเราตีมันได้อยู่ ตายแล้วเออตี ตึงจังวะ แล้วมันคือค่ายพวกนี้ไปแล้วมันไม่ได้ของเลย ไม่ได้พวกตัวเนี่ย เออ เนี่ยไม่ได้ของ ดู ไม่มีอะไรที่นี่ ไม่ได้ของ เวียนตะไล โลหะ มาแล้วโอ้โห ใจเย็น ใจเย็น เอ๊ะ อู้แทงตาย ร้อยจบละ จบละ โอเคเราไปเคลียร์ไอ้ ลงมา ตายแล้ว เยี่ยม เดี๋ยวมันก็เราแล้วเดี๋ยวเข้ามารอแล้ว แต่โอ้ได้อยู่ โอ้โนตาย โอ้ยโอ้โห รอดรอด รอดรอดรอด เออวันนี้ก็แพ้ เออ รอด รอดแล้ว แล้วก็ได้50 90 ไอ้ด่านจู่โจมธันวา1มันไปไหนปลาคลั่งอะ ปลาเป็นคนจริตวะดาเฮล ด่านอะไรวะ ด่านอะไรไม่รู้แต่ที่แน่น่าจะต้องมี อิตามะ แล้วก็นี่ น่าจะได้อยู่นะ โอ้โหจริงด้วย วอลมันจะจริตไฟนางลม ระเบิดแก๊สไฟแป๊บเดียวอ่ะ โอ้ไปลม ป้องกันไม่ได้แล้วก็ ระเบิดไปอู้มันโคตรเยอะ สุดจัง แล้วก็เจอวาเลนไทน์เรา โอเค โอเค ได้ ได้ได้ ถ้าตัวหลักได้นะ ตัวหลักแล้วนะ เพราะว่านี่ตัวตุลา ตัวทำได้ โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย กลัวบอกระเบิดออกมา ตัวโลหะ อ๋อ โอเค ตัวโลหะ โอ้ แม่งโคตรโหดเลย โอ้ย แม่งโคตรโหดเลย โอ้ย ดูเวฟดิ โอ้ โอ้ ตาย โอ้โห นก มันตาย โอเค เฮ้ย ได้ไหม เฮ้ย ได้ด้วย เฮ้ย เจ๋ง อัปเกรดได้ตอนเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล 20 ตอนเลเวล 11 เฮ้ย เพราะว่าเกาะเถ้ากระดูกอะ ซอมบี้เหรอ กูไหวได้ไงวะน่ะ จักรยานสามล้อตื่น จักรยานขี่ไปล้อหลุด ขี่ไปโซ่ขาด จักรยานสีแดง โอ้ จักรยานขี่ไปล้อหลุด ขี่ไปโซ่ขาด จักรยานสีแดง มิตามะเพิ่งมา ไม่ได้เลย แสดงว่ามีสองด่าน คริสต์มาสในอวกาศอะไร จักรยานด่านสอง ด่านสอง เดี๋ยว ก็เพชรดาว ได้ไหว อัดเพลินมาก 15 นาทีแล้ว แป๊ดเลย แล้วประเด็นคือตอนนี้ไม่มีตังค์ แรด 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 เคลียร์แรด เคลียร์แรดแดง โล แรดแดงแทงให้ โอ้ย อย่า ดูดไป โอเค ปัญหาของเราก็คือแรดแดงในตอนนั้น เรามีกระต่ายไปแล้ว ตอนนี้ก็พวกยูมีกระแตกกันกี่ตัวก็ไม่รู้ โอโนน่าจะเอาอยู่ อุตมะ เร็วอุตมะ ระยะมันไกลมาก โดนลดดาเมจ อุตมะตีก็เลย โอ้ ดันป้อมมาเลย น่าจะชนะแหละ ดันป้อมมานี่ มาเพื่อน เพื่อนตีป้อมมาดิ ร้อย ตังค์เพิ่ม โอ้ ผมสุ่มเลย โอ้ ยังไม่ได้อีโวเลยเนี่ย ไม่มีตังค์อีโว โอ้ แต่ว่า โอเค ขอไปฟาร์มตังค์แป๊บ ด้วยอันนี้ ก็ตีไปเรื่อย ไปเจอแจ็คพอต ไม่น่าเจอหรอก แต่ยังไม่เคยเห็น relic เลย อุ้ย จูดับ เออ แต่ไม่ได้กินสนาม โอเค จะมาสองตัว ตัวแรกยังไม่ตาย มาตัวสอง โอ้ มาสามตัว Get out อาจจะควร มึงถึกจัง บันบัน อร่อย กินด้วยจ้ะ เฮ้ย เพิ่งสังเกตว่าบันบันทำมันเยอะกว่า มันทำตัวของมันเอง ตอนแรกคุณบัน ลอยมา แต่มันแดงไม่ตายก่อนนะเพราะว่า มี เมโคโลอยู่ ใช่แน่นอนว่ามันถึก ตีไปเลยก็ตาย ไม่นานหรอก ไม่นานหรอก ตาย พูดจบ มีใครมีวิธีหาขนนกง่ายๆไหม อยากได้ขนนกมาก กี่โมง 9:59 ผมตื่นตอนไหน โอ้ ก่อน ปลาคลั่ง เก่งไหม ไม่รู้ แต่น่าจะเก่ง เอเลี่ยน ไม่รู้ตัวเลย กอริลลา ไร้คุณสมบัติ เปียก็ไม่แพ้ ไม่รู้ควรมันคือ โอ้ย 25 ทีแรง โคตรกระลอก เพอร์เฟกต์ที่ออก ข้ามเลย ไม่มีการ นอกจากพวกไร้คุณสมบัติ นี่ขนนก ดีเลยไหม ขนนกไปสามแล้วขาดอีกสอง ขาดอีกสอง มาก ไม่เก็บหลังไมค์ดีกว่า เจอกันอีพีคลิปหน้าก็น่าจะอีโวได้แล้วแหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็บายนะครับ ถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณด้วย โอเค บาย